ส่วนในช่วงไฮซีซั่นนี้ค่ะทางด้านวังน้ำเขียวก็เตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจคืนกำไรให้แก่นักท่องเที่ยวแจกแถมและลดราคาห้องพักค่ะ จังหวัดนครราชสีมาขณะนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวในหลายพื้นที่แล้วนะคะอากาศก็เริ่มเย็นลงค่ะโดยเฉพาะที่วังน้ำเขียวนั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมมากในช่วงฤดูหนาวทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางแบบไปกลับรวมไปถึงการมาพักค้างคืนด้วย ซึ่งที่วังน้ำเขียวในช่วงฤดูหนาวนั้นจะเป็นช่วงของฤดูผลไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะพุทรานมสดซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของวังน้ำเขียว อีกทั้งการกางเต็นท์ค้างแรมที่เขาแผงม้ายังเป็นที่นิยมแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยเนื่องจากว่าจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและยังจะได้ไปชมฝูงกระทิงนับร้อยตัวที่ออกมาอวดโฉมให้กับบรรดานักท่องเที่ยวได้ดูกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงไฮซีซั่นทางอำเภอวังน้ำเขียวยังได้จัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการใช้จ่ายมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการรองรับของนโยบายที่ทางภาครัฐจะมีขึ้นนอกเหนือไปจากกิจกรรมที่วังน้ำเขียวจัดเป็นประจำทุกปี อย่างเช่นงานเบญจมาศบานในม่านหมอกการเปิดสวนดอกไม้เมืองหนาวของฟลอราพาร์คและยังมีกิจกรรมอื่นๆที่จัดขึ้นซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียว ก็จะร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งลดแลกแจกแถมค่ะ ซึ่งทางด้านนายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวได้เปิดเผยนะคะว่า ในช่วงไฮซีซั่นนี้ที่วังน้ำเขียวนั้นจะมีพุทรานมสดออกผลผลิตเป็นจำนวนมากส่วนทางด้านดอกไม้เมืองหนาวอย่างที่ฟลอราพาร์คค่ะก็จะมีการเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะก็จะมีการจัดงานเบญจมาศบานในม่านหมอกมีกิจกรรมจดทะเบียนสมรสการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรสินค้าชุมชนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในส่วนของสมาชิกชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียวก็จะมีการร่วมกันลดราคาห้องพักตั้งแต่ 20 ถึง 50% เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและยังเป็นการคืนกำไรให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ซึ่งสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 085-425-4444 และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ